ดีครับ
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 ผู้โชคร้ายตัวแรก ไม่สิผู้โชคดีใช่ไหมหนูจะได้สะอาดคนแรกเลยนะลูก วันนี้นะคะเราจะมาทำการอาบน้ำคลิปหนูดัมโบ้กันนะคะทุกคนชกปกหมดแล้วเนี่ยอาบน้ำนะคะซึ่งน้ำยาอาบน้ำนะคะเบลก็จะใช้เป็น Baby Mine นะคะทุกคนคือจริงๆอ่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้น้ำยาอาบน้ำสัตว์ล่ะพี่เบลเอาจริงๆนะน้ำยาอาบน้ำสัตว์สำหรับตัวเบลเองนะเบลไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อถือแล้วกันเนาะแต่ว่าเบลไม่รู้ว่าความแรงของน้ำยาอาบน้ำเนี่ยมันแรงหรือมันเบาแค่ไหนอย่างบางทีเขาให้สุนัขเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นน้ำยาที่อ่อนโยนธรรมชาติอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำยาอาบน้ำของเด็กเนี่ยเบลมั่นใจได้มากกว่าละกันเอาสิ่งที่มั่นใจที่สุดให้กับลูกเราดีกว่าเนาะใช่ไหมคะเด็กไปค่ะ หอมจริงๆเลยเอาเนี่ยห่วงอย่างเงี้ยเนี่ย นะคะวิธีการเนาะก็คืออันนี้มัน อันนี้คือเบลเทมาจากอันใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะเราก็จะใส่น้ำนะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วนะเราก็หมุนปิดอ่ะปิดไม่ลงปิดไม่ลง อ๋อมันกดไม่ได้หมุน
<laughs>
<laughs> แล้วก็เขย่านะคะ ผสมเข้าคลุกเคล้ากันหมดแล้วนะคะเราก็เทราดเลยนะคะเพราะว่าจะได้แบบ ชื่ออย่างนี้นะคะรอบจะได้ทำแค่สองรอบมันไม่ต้องทำสามรอบอย่างนี้นะคะ
ขี้เลย
จุ๊บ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 เขากลัวไงนี่อย่างนี้ นี่นะคะ ที่ใหญ่เลยนะคะ ปกติเวลาสัตว์ตื่นเต้นนะคะ มา เสื้อเตรียมเลอะเลยนะคะ จะอาบให้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยจะอาบให้ประมาณสองรอบนะคะอย่าลืมหน้าเขาด้วยนะคะเดี๋ยวเป็นขี้เรื้อนนะ หน้าด้วยนะคะโอ้ฟินเลยใช่ไหม ฟินเลยนะคะนี่ตาไปโดนอะไรมาเนี่ยโดนใครกัดมา หืม นะคะ เป็นลูกหนูตกน้ำเลย แบบนี้นะคะให้เขามั่นคงนะคะอย่างนี้อ่ะจับอย่างนี้จับอย่างนี้นะคะ มือลูบๆนะคะเขาจะได้ไม่ไม่กลัวมากเนาะเขากลัวเสียงน้ำไม่ใช่หรอกทำให้จะรีบๆเสร็จ เร็วๆอ่ะอ่ะ โอเค perfect ไป ไปเช็ดตัว อ่าเนี่ยโอ๊ตจะเก่งกว่านะคะโอ๊ตอธิบายให้หน่อยทำยังไง
ก็
สอนเขาด้วยเนี่ย
คือขนมันก็จะเปียกๆก็ต้นเช็ดก็จะแห้งง่ายๆก็คือมันจะเปียกแล้วก็เดี๋ยวมันจะแห้งก็คือปัด ปัดลงนี้ก็ได้ ฟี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 แต่มัน
ไหมอยู่กับโอ๊ตเขาอยู่นิ่งมากเลยอ่ะ
นั่นมันอยู่ที่การจับด้วยแหละมันจับแบบว่ายังไงเราจับแบบเหมือนเหมือนเหมือนล็อกขาเขาอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเราเราเราจับตรงแกนกลางลำตัวเขาอะมันก็จะ น่าน่าจะดีกว่าใช่
ดีขึ้น จะเข้ากรงละ
เขากองอ๋อคิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนอ๋อคิดถึงเพื่อนอ๋อ
ช่วยด้วย มันจะฆ่าฉันแล้ว พวกเองลาก่อนนะ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมเช็ดตรงตรงใต้ตรงนี้สำคัญกว่าตรงใต้
ใต้ไหน
อันนี้เป็นด้านหน้าก็ด้านหลังครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ตรงท้องด้วยนะคะ
ตรงนี้ใช่
ใช่เพราะเมื่อกี้ใช้มือคลำๆไปละ โอเคแล้ว ต้องพยายามเช็ดให้แห้งจริงๆนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวน้องเป็นหวัด
ใช่เขาจะชื้นไง คือถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่หรอก
ชื้นแล้วจะเป็นหวัด
เพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้วเนาะ แต่ช่วงนี้หนาวหน่อย ถ้าเป็นกลางวันไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นกลางคืนปุ๊บเนี่ยสงสารนะคะ โอ้ยช่วยกัน
โอ้ยยังกันเลียใหญ่
นะดูความรักของดัมโบ้นะคะเนี่ยเราจะเลี้ยงตัวเดียวน่าสงสารปะสองตัว
โอ้ ตื่นเตรียม
ไป อ่ะคราวนี้สองตัวนี้พร้อมกันเลยมา ดูดูดูความชอบนะ โดนตาน้องเปล่า
โอ้ย โอ้ยไม่โดนไม่โดน แสบมากยิ่งทะเลนะแสบมาก
ไหม เขาจะอยู่นิ่งกว่า
เขาจะนิ่งกว่าแต่ทะเลเขาจะไอ้นี่
อืม
เขาก็จะ
พอแล้วล้างเลย
ปะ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 
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เหลือแค่ท้องฟ้าตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จริงๆอะอาบทีละตัวจะง่ายนะคะ ยิ่งเลี้ยงเยอะก็จะยิ่งต้องอาบน้ำเยอะเนาะ เอาเป็นว่าการอาบน้ำก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ อ้ออีกเรื่องนึงคือ ลืมไปก็คืออันนี้คืออาบเฉพาะดัมโบ้ที่สามเดือนสี่เดือนขึ้นไปแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดเด็กกว่านั้นนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ก็ใช้ทิชชู่หรือว่าผ้านะคะ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็ชุบชุบชุบเช็ดตัวให้เขาก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นว่าโอ้เอาน้ำมาอาบจริงจังนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้เขานะคะ คุ้นชินกับการอาบน้ำนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวน้ำหรืออะไรนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ๆเนี่ยเขาสกปรกตอนที่เขาโตขึ้นมาแล้วแล้วเรามาอาบน้ำเนี่ยเขาจะดิ้นนะคะ แล้วเราก็จะโดนข่วนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอาบตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาก็จะชอบอาบน้ำอยู่แล้วนะคะ ชอบเล่นน้ำนะคะ เราก็จะอาบง่ายเนาะโอเคค่ะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ